ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม zhevass แล้วก็เกมปีศาจเหมือนเดิมนะครับผม part ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะครับ ไม่เคยนับสักที <laughs> สัตว์แต่จะเล่นเล่นไปนะครับ ถึงไหนแล้ววะสองชั่วโมงกว่า ไม่กอดอ๋อกำลังดันเพจออก เจ๊อย่าโผล่มาก็พอ ประโยคติดปากผมเลยนะเนี่ย โอเคครับ ของเราไม่มีอะไรเลย มีแต่กรรไกรกับไฟแช็ก อ้าว ตกใจหมด มันจะมีห้องหนึ่งนะครับ ตรงตำแหน่งนี้แหละ ที่ว่ามันไม่เห็นประตู แล้วเราเอาไม้ไปเขี่ยอยากย่ายฟรีๆ นั่นไง ตกใจหมดเลย โอ้โห จริงๆด้วยครับ ก็เรียงเพชรครบแล้วก็จะมีห้องนี้โผล่ขึ้นมา ถึงว่าล่ะ part ที่แล้วผมเดินหาไม่เจออะไรเลย เอาปะชวิงวิง อันเบิร์ดโน้ตผมต้องตายแน่ๆ อันนี้อ่านแล้วนี่ว่าสิบสี่ ผมยังคงตามหาเธอต่อไป แต่ไม่เจอร่องรอยของเธอเลย แม้แต่รอยเท้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นของชั้นใต้ดินนั้นก็ไม่มีปรากฏให้เห็นนะครับ อืม แล้วก็จะโซโล่ดอกทิวลิปให้หมดเลยงั้น มันต้องมีอะไรแน่ๆนั่นไง ตราแห่งเหยี่ยว ตะกี้เราได้ตราแห่งหอยทากนะครับ ตอนนี้ทะลึ่งมีตราแห่งเหยี่ยวด้วย ฉับ ตืดดฉับ ฉับ อ้าย มีหลุมด้วย หลุมหลบภัย หรืออะไร โอ้โอปริศนาฟ้าแลบอีกแล้วนะครับ ปริศนาอีกแล้ว ไม่ใกล้ปากไปวะกลัวมันจะดังอ้าวกล่อง เดี๋ยว ไฮไฟฟ์นะครับ มันจะไฮไฟฟ์กับใคร นับข้อมือดูแล้วกัน รู้สึกข้อมือจะไม่เท่ากัน มันต้องอย่างนี้นะประมาณนี้แหละผมว่า ไม่ไกลไปจากนี้หรอก สี่ สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ สาม ห้า สาม สอง นะครับ เอาลองดู สี่ สาม ห้า สาม สอง เยี่ยม อะไรนะ ค้อน ค้อนเทพเจ้าสายฟ้าหรือเปล่า ค้อนทอร์ ปลดล็อกประตู อ้าว อ๋อ ห้องนี้นี่เอง ไม้ อืม เอาไว้สักอัน ติดตัวไว้อุ่นใจค่ะ ค้อนนะครับ ได้ค้อนมาแล้วทำอะไร ล็อก ได้ค้อนมาแล้วไว้ทำอะไรเนี่ย โอเคครับ ผมสำรวจก่อน ไอ้ อะไรอ่ะ เออ ไม่กอด จนแล้วจนรอดนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ค้อนเนี่ยมันไว้ใช้ทำอะไร เอา ไม่ ไม่เซฟเว้ย ชั้นนี้คงไม่มีอะไรหรอก เคยมาแล้ว นั่นไง ไม่มีไฟอีกนะท่านนี้ แม่งเอ้ย ไม่เป็นไรครับ เราสเต็ปแมนซี่ เอาหาย ไม่เซฟเว้ย เอา โอ้ย อีเจ ไฟ นี่ มึงอย่านะ โอเคครับ ถัง <laughs> ใช่ครับถัง อ้าว <laughs> ถังนั่นเอง นี่จุดได้ไหมวะ ไฟแช็กไม่มีเชื้อเพลิงจะจุด โอเคครับ เราใช้ค้อนสายฟ้าทุบถังได้ นั่นไงน้ำมันไฟแช็กด้วย โธ่ อะไรมันจะจิ๊บจ้อยขนาดนี้ ปัก โอเค ไฟแช็กสามารถใช้งานได้แล้ว อ้าว ติดหีบ เอ้ย ติดถัง <laughs> ติดหีบ เปรี้ยง เปรี้ยง ไอ้มีหลุมครับ ช่างหัวหลุมครับ เราจะทุบถังให้หมดก่อน อ๋อ ป้าชวิงวิง ตะกี้ทำไมไม่เห็นหัวบัง <laughs> ฮะ ตาแห่งแมว My God อ่ะลงหลุมไป โอ้โห เดี๋ยวมีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีนะครับใต้เตียงไม่มี ปิดเปิดไฟได้ปกติแล้วม้าหาด ม้าแห้ว อะไรเนี่ยอ๋อ ดันได้ว่ะ ตุ๊กตาหมี อือหือ รหัส มันจะส่งซิกส่งรหัสอะไรให้เราอย่างนี้ไม่มีอะไรบอกเราเลย ช่างมันปลดล็อกประตู แล้วผมจะไปไหนต่อเนี่ย เซฟก่อนละกันงั้น นี่อยู่ไหนวะ อีเจ๊มาอีกแล้ว เจ๊ ห้องนี้เข้าได้ไหมเนี่ยเอ้ยได้เว้ย มีที่หลบไหมไม่มีหลบ โอ้ แม่งเอ้ย แล้วมันไปไหนต่อเนี่ย เอาเจ๊มึงมาทำไมตรงนี้ เอามึงสโลไปเจ๊มึงสโลไปกูไปก่อนละ <laughs> เฮ้ยโอเคครับมันเลิกตามเราแล้ว ไม่มีอะไรเลย ตุ๊กตาที่เปื้อนเลือดอุ้ย ตุ๊กตาหกเก้า <laughs> ในว่ามันเปื้อนเลือดวะ ตุ๊กตาหกเก้า ตุ๊กตาเปื้อนเลือด ตุ๊กตาหมี อ้าวอะไรอยู่ที่เท้าเจ็ดสอง เจ็ดสอง หกเก้า จะอะไรเป็นเลขของอะไรไม่รู้ครับเราจดไว้ก่อนครับเจ็ดสองหกเก้าโอเค ทำไมอยู่ดีๆมีวะ อืม ตอนนี้มีเลขแล้วนะครับที่เหลือก็หากล่อง ไม่ใช่ ประตูนี้ อ๋อห้องผ่าตัดห้องฉุกเฉินนั่นเอง อีเจ๊อย่าโผล่มานะ นั่นไง เจ๊แม่งแยกร่างได้ด้วยอะ แม่งแล้วกล่องอะไรที่ไหนเนี่ย อ้า จะเปิดดูเป็นที่ทำไมเนี่ยเอ้ยเจ๊มึงสโลไปเลย เอ้ยแม่งตามมา เอ แม่งเอ้ยอีเจอี เจอีนี่ กล่องนี้เปล่า ไม่ใช่ อ้าว นี่ไง <laughs> นี่ผมเซ่อหรือผมโง่เนี่ย มันอยู่ตรงนี้นี่เอง โอเคครับ เจ็ด สอง หกเก้า ไม่ฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรวะเอากลับกันดู หก เก้า เจ็ด สอง อ่าโอเคครับ O R L R บันได บันไดเอามาทำ มะเขือเผาอะไรบันได อ๋อห้อง แอล อาร์ ผมจำได้แล้ว ห้องไหนวะห้อง แอล อาร์ Living Room ตอนนี้เราอยู่ชั้นไหน เราอยู่ชั้นหนึ่ง ไม่ก็ต้องขึ้นไปชั้นเอ้ย แหม อีเจ๊ ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรามีบันได แอล อาร์ Living Room อยู่ชั้นสาม ไม่ต้องสนใจวิ่งไปอย่างเดียว นี่ โอเคครับนาฬิกาไม่เคยบอกเวลานะครับ มีโน้ตด้วย <laughs> นี่นาฬิกาไม่เคยบอกเวลา นี่ใช้ตรงนี้แหละ บันได ตาแห่งซูด็อก ได้ตราแห่งซูด็อกแล้ว ตอนนี้ก็ เอาไปใส่ประตูดูนะครับ ประตูแม่งอยู่ชั้นล่างเลยนี่หว่า เอาอีกแล้วกู อือหือไม่เป็นไรบันไดอยู่ตรงนี้ไว้ใกล้ อย่านะ อย่านะ ตีริม ตีริมตึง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 ไม่มีอะไร เจไม่ออกมานะครับ นะโอเคยัดหม่ำมันลงไป โอเค เปิดแล้ว เซฟครับ <laughs> ทางออกหรือเปล่า ต้องรอดแล้วล่ะแบบนี้ ทางออกแล้วล่ะ ชนะเทพ ชนะเทพมาได้ไงเนี่ย พอเถอะ ชนะเทพ ไม่จริงหรอก ถ้าเราพยายามอีกหน่อยแล้วก็ เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ได้แน่ ไปกันเถอะ เกตแก้วนะครับ ยังไม่เข้าใจอีกหรือไง เกตแก้ว แล้วพวกมึงจะพูดคนละท่อนทำไมเนี่ย ไม่ว่านายจะพยายามแค่ไหน การดา มันก็เปล่าประโยชน์ <laughs> คือเพื่อมึงออกมาหมดเลยนะครับ แล้วมึงพูดกันทีเดียวหมดเลยก็ได้ พูดคนละท่อนทำไมเนี่ย มันนี้ ก็ครบแล้วนี่ ข้างหน้าก็เป็นทางออกไป เรา หรือว่าพวกนาย เอาอีเหี้ย โอ้ ซีรีส์แห่งความหวัง เขาเรียกว่าตลกร้ายใช่ไหมแบบนี้ โอ้ย ฉากจบที่รอคอย หรือว่ามันมีอีกหลายฉาก หรือว่ามันมีแค่ฉากจบแบบนี้แบบเดียว อะไรวะเนี่ย โคตรผิดหวังเลย ไม่กอดโปรเจกต์ปีศาจสองพันสิบสอง กูเล่นตอน สองพันสิบสี่ ใกล้ปีใหม่แล้วด้วย โอเคครับ ก็เป็นซีรีส์ที่โอเคเข้าขั้นใช้ได้นะครับ สนุกเลยทีเดียว แต่ก็ ฉากจบแม่ เซฟร้อยสิบสามที เล่นไปสองชั่วโมงครึ่ง My God โอ้โห นะครับผม ก็เป็นซีรีส์ที่ ใช้ ความคิดนะครับในการ แก้ไขปริศนาฟ้าแลบ <laughs> แต่ฉากจบมันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ happy ending อ่ะ โอ้ เซ็งเป็ดเลย ไม่เป็นไร โอเคครับงั้นก็ zhevass ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมจนถึง ending เลยทีเดียว แล้วก็ แล้วเรามาติดตาม ซีรีส์ใหม่ๆนะครับผมก็เจอคลิปใหม่ๆได้ทุกวันนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ